สวัสดีฮะทุกคนก็มาอยู่ที่ช่องสงกรานต์ที่ชอบเล่นเกมครับเหมือนเดิมนะ ก็เราไม่ได้ลงคลิปไปนานแล้วนะ คือตั้งนานเลยนะหนึ่งเดือนสองเดือนเลย เออวันนี้เราก็จะมาทำให้แล้วนะ ก็อย่าผิดหวังนะ เพราะว่าแต่ละเดือนก็จะทำหนึ่งครั้ง เออเพราะว่ามันไม่มีเวลานะทุกคน ก็มันไม่มีเวลาอ่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เล่นเกมอะไรดีทุกคน เดี๋ยวขอหาก่อนนะ วันนี้เรามาเล่นเป็นเจ้าของร้านเฟรดดี้นะทุกคนว่าจะสนุกแค่ไหน เอออันนี้เรา ยังไม่เคยเล่นนะ เรามาลองเล่นกันปึ๊บ เออ เรานานหน่อยนะทุกคน เข้ามาแล้วนะทุกคน วู้ก็คือเราอะเป็นร้านพิซซ่าแบบนี้เลยนะทุกคน นี่เราก็มีเพื่อนบ้านเพื่อนงานอ๋อ เออเนาะเพื่อนบ้านเพื่อนงานเรามาช่วยทำนะทุกคน อันนี้เป็นของเรานะ ร้านเราโอ๊ยเดี๋ยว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 พิซซ่าก่อน คือร้านนี้ต้องให้ เราเราต้องวิ่งให้ไว ให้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  คนงานเรามีเยอะนะทุกคน ปึ๊บ กินอาหารอร่อยไหมเพื่อนๆ อืมเก็บเงิน รีบไปอุ๊ยเขาเขาเอาทิปมาให้ด้วยอ่ะ ขอบคุณนะ หยิบพิซซ่าขึ้นมาก่อนเผื่อได้กินดี คนนี้คนนี้ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อืมมีคนหลายคนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แจกให้ทีละคนก่อน โอ้ คนเยอะจัง ปึ๊บ ให้ เก็บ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  โอเค บ๊ายบาย วันหลังมามาอุดหนุนใหม่นะ เออ พิซซ่าขึ้นมาก่อน ปึ๊บ อันนี้ วี ไอ พี เนาะ เออ เออ พิซซ่ามาเยอะๆก่อนเลย จะได้อันนี้ ด้วย โอ้โห คนเยอะจัง อ่ะ ให้กิน รีบกินเลยนะพวก ห่วย รีบไปเร็ว อ่ะ โอเค thank you วันหลังมาซื้อใหม่เด้อ เออต้องหยิบพิซซ่าขึ้นมาอีกแล้ว ยุ่งยากจัง ปึ๊บ ให้เงินละ อืม ไปซื้ออะไรได้อีกเนี่ย จ้างคนงานก็เยอะแล้ว ปึ๊บ รีบกินเร็วๆเด้อ โอเคให้เงินแล้วเหรอ ปึ๊บ โอ้ย ได้สองร้อยสี่สิบสี่บาทนะทุกคน ปึ๊บ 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 เก็บเงิน โอเค ต้องให้ว่องไว ปึ๊บ ให้ โอเค เอ่อ ก่อนหยิบก่อน โอเค โอ้ย โอเค รีบกินเร็วเด้อ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีนี่ อุ้ยลูกค้าอย่าเพิ่งไป ลืมลืมลืม เอาลูกค้าไปแล้ว โอเคเอาคนใหม่ก็ได้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คนใหม่เชิญได้เลย โอเคคนใหม่มาแล้วนะทุกคนปึ๊บ กิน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 เลย อย่าเพิ่งนะลูกค้าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ ปั๊บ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 โอ้โอ้โอ้ ทีนี้เราจะซื้ออะไรดี เออซื้อตรงนี้เนาะพื้นที่ จะได้มีพื้นที่เยอะๆจ้างคนงาน จ้างคนงาน โอเคหมดแล้ว นี่ก็คนงาน ปะเนี่ย อันนี้คนงานเราหน้าตาแบบนี้เลยนะ เอ้ย หยิบของ เอาลูกค้า อุ๊ย วี ไอ พี เอ้า ลืม เปิ๊บมาแล้วมาแล้ว เชิญเลย เชิญเลย ปึ๊บกินให้อร่อยนะ โอ้ยรถ เว้นไปมาเลยอะ เออ ตอนนี้คนงานเราเหลือกี่คนเนี่ย เออ อันนี้ใครไม่รู้นะทุกคน จ้าง ชิก้าเหรอ ไม่เอาอ่ะ เก้าสิบเก้า Robux ใครจะมีเงินฉันไม่มี อันนี้ก็คือคนงานแล้วนะ อุ๊ย ปลุกปลุกปลุก อ๋อ คนนี้ก็คือช่วยปลุกนะทุกคน เอ้ย มีอะไรอีกไหมเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยลืมลืมลืมโอ๊ย อ่าอ่าให้กิน เอา ฉันให้แล้วนะ เรียกว่าต้องเอาอีกอัน เอา สวยละทุกคน ทำยังไงดี มันก็เหลือน้อยทำยังไงดีทุกคน จ้างคนงานมาอีกแล้วโอ้ย แอร์พิซซ่า พิซซ่าเลยล่ะ พิซซ่าราดหน้าเหรอ เดี๋ยว เอาแป้ง อ่ะ ถ้าลูกค้า ไม่เอาพิซซ่าชีสตัวนี้ใช่ไหม เอาแป้งไป ถ้าไม่อยากกินเอาไปเลย โอ๊ย เบื่อลูกค้าแล้ว โอเค ก็ถ้าคลิปนี้สนุกนะทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ กดติดตามให้ช่องผม ด้วยกันเยอะๆด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะลงเกมอะไรอีกคอยดูนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว